สวัสดีครับผมเจียงจาก EDCO นะครับวันนี้เรามาในลุคใหม่นะครับเลียนแบบนัมโดซานจาก START-UP นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเป็นนัมโดซานในร่างของ baby เด็กน้อยนะครับเพราะว่าเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับอุปกรณ์นะครับที่เป็น AI Camera นะครับที่ชื่อว่า HuskyLens นะครับตัว HuskyLens มีคุณสมบัติยังไง เรามาชมกันครับผม
HuskyLens นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ประมวลผลภาพด้าน AI ที่มีความง่ายต่อการใช้งานนะครับ ตัว HuskyLens เองนะครับสามารถเรียนรู้ในส่วนของ Object Face แล้วก็ Color ได้ภายในตัวของมันเองนะครับ ซึ่งฟังก์ชันทั้งหมดนะครับของตัว HuskyLens เนี่ยมีอยู่ 7 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ก็คือ Face Recognition Object Tagging Object Recognition Line Tagging Color Recognition Tag Recognition แล้วก็ Object Classification นะครับ ซึ่งฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ เราสามารถทำงานได้โดยการคลิกเพียงคลิกเดียวเท่านั้น สำหรับฟังก์ชันแรกนะครับก็คือ Face Recognition นะครับเป็นการรับรู้ว่าอันไหนเนี่ยคือใบหน้าของคน ซึ่งถ้าเกิดมันเจอหน้าคนเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า face พร้อมกับกรอบสีขาวๆมาให้นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐาน แต่เราสามารถเพิ่มความสามารถของตัว HuskyLens ได้นะครับ โดยการไปที่ Learn Multiple นะครับ แล้วตัวเนี่ยมันจะสามารถบันทึกได้ว่าใบหน้านั้นนะครับคือใบหน้าของใคร สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ Face Recognition เนี่ยก็จะเหมือนกับที่นัมโดซานเนี่ยได้ทดลองทำกับเพื่อนๆนะครับ ช่วงที่เขากำลังก่อตั้งนัมซานเทคขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ Object Tagging นะครับ Object Tagging เนี่ยเป็นการติดตามวัตถุนะครับ ซึ่งวัตถุที่มันจะทำการติดตามนะครับ เราต้องทำการสอนให้ตัว HuskyLens นะรู้จักก่อนนะครับ พอเราสอนเสร็จนะครับมันจะมีกรอบสีเหลืองๆขึ้นมานะครับ แล้วพอเราขยับวัตถุนะครับ ตัวกรอบสีเหลืองภายในจอเนี่ยจะทำการขยับตามวัตถุนั้นๆ อันนี้เป็น Object Tagging สำหรับฟังก์ชันที่ 3 นะครับก็คือ Object Recognition นะครับคือการรับรู้ว่าวัตถุชนิดนั้นๆเนี่ยคืออะไร ซึ่งภายในตัว HuskyLens เนี่ยเขามีวัตถุที่ built in มาให้ภายในตัวเนี่ยอยู่ทั้งหมด 20 รายการด้วยกันนะครับ ซึ่งเวลาเราเอาตัว HuskyLens เนี่ยขึ้นไปส่องดูนะครับ มันจะขึ้นกรอบนะครับพร้อมกับรายการนะครับว่าวัตถุชนิดนั้นน่ะคืออะไร แต่ว่าเราสามารถเพิ่มความสามารถของตัว Object Recognition ได้นะครับ โดยเข้าไปที่ Learn Multiple นะครับ ซึ่งการ Learn Multiple เนี่ยของ Object Recognition เนี่ยจะเป็นการแบ่งนะครับ อย่างเช่น เรามีรูปสุนัข 2 ตัวนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะขึ้นสุนัขทั้งคู่นะครับ แต่ว่าพอเราเข้าไปที่ Learn Multiple เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าให้เราเรียนรู้ว่าสุนัขตัวที่ 1 แล้วก็สุนัขตัวที่2นะครับ แยกเป็น ID สำหรับ Object Recognition นะครับ ฟังก์ชันเนี่ยก็จะเหมือนกับที่นัมโดซานนะครับ ได้ผลิตแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Noogle ขึ้นมานะ เพื่อแยกแยะวัตถุต่างๆ ให้กับคุณย่าของนางเอกนั่นเองนะครับ สำหรับฟังก์ชันที่ 4 นะครับก็คือฟังก์ชัน Line Tracking นะครับตามชื่อเลยนะครับมันจะทำการติดตามนะครับตัวเส้นที่มันค้นหาเจอภายในตัวของจอ HuskyLens นะครับซึ่งพอมันเจอเส้นแล้วเนี่ย HuskyLens เนี่ยจะทำการขีดเส้นเป็นเส้นตรงนะครับขึ้นบนจอ แล้วก็ถ้าเกิดเราหมุนจอเนี่ยตัวเส้นในจอเนี่ยจะขยับตาม ซึ่งค่าที่ได้เนี่ยจะเป็นค่าพารามิเตอร์บนจอของตัว HuskyLens ออกมาครับ สำหรับฟังก์ชันที่ 5 นะครับก็คือ Color Recognition นะครับ Color Recognition เนี่ยจะเป็นการรับรู้เรื่องของสีนะครับซึ่งเราต้องทำการสอนให้ HuskyLens เนี่ยรู้จักกับสีนั้นๆก่อนในตัวอย่างเนี่ยผมใช้เป็นสีแดงนะครับพอเรารู้จักกับสีแดงแล้วเนี่ยมันก็จะทำการหาว่าสีแดงในภาพเนี่ยอยู่ส่วนไหนบ้างครับซึ่งตัว Color Recognition เนี่ยสามารถเพิ่มความสามารถโดยการไปที่ Learn Multiple นะครับแล้วมันก็จะสอนให้รู้จักกับสีหลายๆสีได้ในเวลาเดียวกันครับ สำหรับฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ Tag Recognition นะครับ Tag Recognition เนี่ยจะเป็นการรับรู้ว่าวัตถุนั้นเนี่ยเป็น tag Apple Tag QR Code หรือว่าเป็น Bar Code นะครับพอรู้เสร็จเนี่ยเราต้องทำการสอนนะครับให้มันรู้ว่า tag นั้นนะมี ID เป็น ID อะไรนะครับแล้วเวลาเราเอามาส่องเนี่ยมันก็จะรู้ว่า ID tag นั้นคืออะไรสำหรับฟังก์ชันสุดท้ายนะครับฟังก์ชันที่ 7 ก็คือ Object Classification นะครับฟังก์ชันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันในการเรียนรู้รูปภาพนะครับหลายๆรูปนะครับซึ่งมันจะใช้วิธีการของ Machine Learning Algorithm เนี่ยเข้ามาในการสอนเพื่อที่จะแยกแยะวัตถุนั้นนะว่าคืออะไรนะครับอันเนี้ยจะใช้เป็น Machine Learning ในการทำซึ่งจะเป็นวัตถุชนิดไหนก็ได้แล้วนะครับอะไรก็ได้แล้วมันก็จะบอกว่า วัตถุนั้นนะเป็น ID ที่ 1 เราสอนในที่ 2 ก็จะขึ้น ID ที่ 2 เราสอนในที่ 3 จะขึ้น ID ที่ 3 ไว้นะครับ
ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัว HuskyLens นะครับเราจะเห็นว่ามันมีทั้งความง่ายในการใช้งานนะครับมีทั้งความเร็วในการประมวลผลนะครับอีกทั้งมีฟังก์ชันที่หลากหลายนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นที่จะศึกษาเรื่อง AI นะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเป็นนัมโดซานในอนาคตนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อติดตามนะครับคลิปใหม่ๆจากทาง EDCO Channel ที่จะลงในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเรา EDCO ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงขายของกันบ้างนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจตัว HuskyLens นะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะครับ หรือว่าดูรายละเอียดได้ที่ www.edco นะครับ edco.co.th นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ส่วนของ Shop นะครับ ก็จะมี HuskyLens หรือว่าอุปกรณ์ IT อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับ ให้เลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ